สวัสดีครับคลิปนี้เราก็จะไปตามหาน้องนนท์กับเสี่ยบอยกันนะครับ น้องนนท์ลืมเสื้อผ้านะครับวันนี้ผมไม่ได้วิ่งนะครับผมเกี่ยวข้าวครับ ก็เลยได้โอกาสก็ซื้อกาแฟกับ น้ำนมไปฝาก น้องนนท์กับเสี่ยบอยนะครับเอาเสื้อผ้าไปให้น้องนนท์นะครับ ลืมอยู่บ้านครับซักเก็บมาไม่หมดนะครับ ไปดูกันครับ ไม่เจอใครเลยครับอยู่ที่เทครับ ครับที่เทครับ ดูครับ เจ้าโซ่คันแรงครับ งานสายแบกครับสายแบก งานเกือบเสร็จแล้วนะครับเหลือชั้นบนนะครับ ซูมให้ดูหน่อยครับดูครับเจ้าไม่กล้าคันแรงครับ คันนี้เครื่อง5สูบนะครับ สายแบกของแท้ครับ ผมวิ่งข้าวครับวันนี้ไม่ได้มาครับ2 วันแล้วครับ ดูกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ เกือบเต็มแล้วนะครับ เหลือดินทรายประมาณ น่าจะ50 เซนนะครับ ดูเสียเล็กนะครับ แรงครับรถเสียเล็กครับ ดูรถไถกันต่อนะครับ น่าจะเรื่องจากรถวิ่งน้อยนะครับนานหน่อยครับ เกือบเต็มแล้วนะครับไม่ได้วิ่งมาวิ่งแค่เมื่อวานวันหนึ่งแล้วก็วันนี้วิ่งวันหนึ่งเกือบเต็มครับ ฝีมือครับคนขับรถไถครับ ครับน้องมะนาวมาแล้วครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ครับ นึกว่าไม่ได้มานะครับที่แท้ก็มานะครับ ดูว่าจะเทได้ไหมครับ คันแรงจัดนะครับคันนี้ครับ อ้าวเสี่ยบอยอยากแกล้งนี่เสี่ยบอย นะครับ โอ้ดินก้อนใหญ่เลยนะครับ อ้าว อะไรแบบนี้ แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย เสี่ยบอย ใครลืมเสื้อ ใครลืมเสื้ออยู่ที่บ้าน
ผมลืมเลยครับ
กางเกงยีนใคร
ไอ้เย็นไอ้นนท์มัน
เสื้อตัวหนึ่ง
เสื้อตัวหนึ่งบอก
นั่นแหละอยู่บนรถนั่นแหละ ไปค้นข้าวอีกวันนี้
ไม่ได้มาวิ่งนะ
นู่นรถใส่ข้าวอยู่นั่นแหละ พรุ่งนี้แหละ
มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยรอน่ะ ข้างล่างแล้ว
ข้างล่างแล้วบอก
มีแต่เป็นแผ่นใหญ่เลย
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากติดตามช่อง YouTube ต.ต๊ะ ดั้มซิ่งภาษาด้วยครับสวัสดีครับ